ทุกคนแล้วก็จะมีนะครับผมปืนอัพเลเวลเจ็ดสองกระบอกนะครับผมเป็น ยู เอ็ม พี อัพเลเวลเจ็ดนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็นทอมสันอัพเลเวลเจ็ด โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมพี่ๆน้องที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีริงสโตร์นะครับน้องๆก็ใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมวันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะทุกคนก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยละกันนะทุกคนสำหรับโค้ดวันนี้นะทุกคนก็จะมีโค้ด นะครับผมโค้ดแรกอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคน นี่ครับทุกคนโค้ดจะเป็นตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็จะมีอีกหนึ่งโค้ดนะครับผมก็จะเป็นโค้ดตรงนี้นะครับทุกคนนี่ฮะใครที่ได้เท่าไหร่คอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะทุกคนโค้ดนี้ก็ไม่รู้จะใส่ได้กี่คนนะทุกคนก็รีบๆมาใส่กันนะทุกคนก็นี่นะครับผมพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะทุกคนก็มันเอาใช้อะไรได้บ้างนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนก็จะมีเป็นร้านค้าสุดแรนะทุกคนร้านค้าสุดแรดูนะครับผมมันก็ใช้ได้หมดเลยนะทุกคนแต่ว่าวันนี้นะทุกคนเราเอาเป็นอะไรดีทุกคนก็จะมีร้านค้าสุดคุ้มนะครับน้องๆ ก็นะครับผมร้านค้าสุดคุ้มก็อยู่ตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวพี่เราลองจัดอันนี้เลยแล้วกันนะทุกคน นี่ฮะ โอเคทุกคนก็เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ไปเดี๋ยวเราไปดูรีวิวนะครับผมกันเลยดีกว่าครับทุกคนไปไปดูพร้อมกันครับผม โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเป็นนี่ครับผมเซ็ตหมวก F ข้างขาไอหมวก F เสื้อไฟนะคะทุกคน F ข้างข่าวอะไรวะนะครับทุกคนก็นี่ครับผมจะมีหมวก F นะครับผมมีเสื้อบอลไฟนะครับผมกางเกงลายไฟหมัดไฟนะครับทุกคนนี่ฮะมีผ้าปิดปากลาวาด้วยนะครับผม อาร์ ยู โอ เค นะครับทุกคนแล้วก็จะมีนะครับผมปืนอัพเลเวลเจ็ดสองกระบอกนะครับผมเป็น ยู เอ็ม พี อัพเลเวลเจ็ดนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็นทอมสันอัพเลเวลเจ็ดนะครับทุกคนโคตรจะตึงนะทุกคนเนี่ยก็ประมาณนี้นะทุกคนก็มีท่าทางอื่นๆอีกนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยแล้วกันนะทุกคนสำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์นะให้กดคำว่าล่าสุดนะครับทุกคน นี่ฮะก็ตามนี้เลยครับทุกคน ยังไงวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับวันนี้มีหน้าพูดด้วยเออ โอเคเดี๋ยวพี่ขอตัวไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม